ยินดีด้วยครับกับ THE KOP แฟนหงส์ทั้งหลาย ผมก็แฟน ตั้งแต่เด็กเลยแหละ เรา พลาดมา หลายสิบปี เพิ่งจะมาได้ปีนี้ ก็สมควรที่จะดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ เสียดายที่ เราอยู่ในสถานะ โรคระบาด เราไปฉลองแชมป์ก็ไม่ได้ ที่น่าเห็นใจสุดก็คือเรานักบอลกับทีมงานของเขานะฮะเขาไม่ได้แห่ไม่ได้ ฉลองชัยฉลองถ้วยของเขา แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ ยินดีอีกครั้งหนึ่งครับ ผมดีใจมาก แล้วก็ สำหรับแฟนทีมอื่นๆก็เดี๋ยวปีหน้าเรามาซัดกันใหม่ ว่าทีมไหนเราเตรียมตัวมาดีทีมนั้นก็ต้องดีกว่าในปีนั้นๆนะครับ ก็ ทีมไหนพลาดแชมป์ก็ขอแสดงความเสียใจครับ สำหรับลิเวอร์พูลก็ขอแสดงความดีใจกับทุกๆคน ดีใจมากครับ ขอบคุณครับ